ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธพจนาให้ฟังในเรื่องทรงหมุนแต่จักที่มีธรรมราชาในหนังสือพุทธพจนาหมวดธรรมฉบับตถาคตหน้า222จากพระตาบิดกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธพจณนาเล่มที่22หน้าที่168่อพที่133พิกุทั้งหลายแม้พระเจ้าจากักรพรริ ผู้ทรงธรรมเป็นธรรมราชาอยู่แล้วพระองค์ก็ยังไม่ทรงหมุนจักอันไม่มีพระราชาให้เป็นไปครั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสอย่างนี้ภิกขุรูปหนึ่งได้ทูลถามขึ้นว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ใครเล่าจะมาเป็นพระราชาให้แก่พระเจ้าจากักรพรรดิ ผู้ทรงธรรมเป็นธรรมราชาอยู่เองแล้วพิกุธรรมนัสสิเป็นพระราชาให้แก่พระเจ้าจากักรพรรดิผู้ทรงธรรมเป็นธรรมราชาอยู่เองแล้วพิกุจกักรพรรดิราชผู้ประกอบด้วยธรรมเป็นธรรมราชาย่อมอาศัยธรรมอย่างเดียว ศักการะธรรมเขารบธรรมนอบน้อมธรรมมีธรรมเป็นธงชัยมีธรรมเป็นยอดมีธรรมเป็นอธิปไตยย่อมจัดการอารักขาป้องกันและคุ้มครองโดยชอบธรรมในหมู่ชนในราชสำนักในกษัตริย์ที่เป็นเมืองออก ในหมู่พลในพราหมณ์และข้าปดีในราษฎรชาวนิคมและชนบทในสมณะและพราหมณ์ทั้งในเนื้อและนกทั้งหลายภิกุจกพัทติราชผู้ประกอบในธรรมเป็นธรรมราชา ผู้เป็นเช่นนี้แลชื่อว่าเป็นผู้หมุนจักให้เป็นไปโดยธรรมจักนั้นเป็นจักที่มนุษย์ใดๆผู้เป็นข้าศึกไม่อาจต้านทานให้หมุนกลับได้ด้วยมือข้อนี้ฉันใดภิกุตถาคตก็ฉันนั้นเหมือนกันตถาคตเป็นอรหรันตรัสรู้ชอบเอง เป็นธรรมราชาผู้ประกอบด้วยธรรมอาศัยธรรมอย่างเดียวสักกระธรรมเขารบธรรมนอบน้อมธรรมมีธรรมเป็นธงชัยมีธรรมเป็นยอดธงมีธรรมเป็นอธิปไตยย่อมจัดการอารักขาป้องกันและคุ้มครองโดยธรรมในหมู่ภิกขุภิกุณี อุบาสกอุบาสิกาด้วยการให้โอวาทว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอย่างนี้อย่างนี้ควรประพฤติอย่างนี้อย่างนี้ไม่ควรประพฤติว่าอาชีวะอย่างนี้อย่างนี้ควรดำเนินอย่างนี้อย่างนี้ไม่ควรดำเนินและว่าความนิคมเช่นนี้เช่นนี้ควรอยู่อาศัย เช่นนี้เช่นนี้ไม่ควรอยู่อาศัยดังนี้พิกุตถาคตผู้เป็นอารานตรัสรู้ชอบเองเป็นธรรมราชาผู้ประกอบในธรรมผู้เป็นเช่นนี้แลชื่อว่าย่อมยังธรรมจักอันไม่มีจักอื่นยิ่งไปกว่าให้เป็นไปโดยธรรมนั่นเทียวจากนั้น เป็นจับที่สมณะหรือพราหมณ์เทวดามารปรหมหรือใครๆในโลกไม่อาจต้านทานให้หมุนกลับได้ฉะนั้น